สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามารับฟังความคืบหน้าล่าสุด คดีของน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ แฉซ้ำคดีน้องชมพู่ มีคนได้รับ 3 ล้าน ล่าสุดผยบ.แจ้งความแล้ว ยังไม่จบง่ายๆเลยจ้าสำหรับคดีน้องชมพู่ หลังมีคลิปเสียงปริศนาหลายคลิปออกมา เพจหมอปลาช่วยด้วย ของหมอปลา เผยคลิปเสียงปริศนาเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ เป็นเสียงของผู้หญิงกำลังคุยกับคนในกกอก ถึงข้อมูลของคดีน้องชมพู่ คลิปที่ 1 มีการพูดถึงการโยงคดีให้เกี่ยวข้องกับลุงพล คลิปที่ 2 ตั้งข้อสังเกตการเผาศพน้องชมพู่รวดเร็ว คลิปที่ 3 การค้นหาน้องชมพู่ช่วงเวลาตี 2 คลิปที่ 4 คนในครอบครัวชมพู่เมาแล้วพูดถึงผู้ต้องสงสัย คลิปที่ 5 ชาวบ้านพูดถึงคนขึ้นเขาเวลาตี 3 เงินบริจาคอาจถึง 3 ล้านบาท นอกจากพูดถึงเรื่องครอบครัวน้องชมพู่ ยังพูดเรื่องเงินที่ครอบครัวน้องชมพู่ได้มาเกือบ 3 ล้าน แต่เปิดบัญชีมามีหลักแสน ส่วนทางคนใหญ่คนโตก็รู้ แม่น้องเขาได้เยอะ แต่ไม่ได้ปิดบัญชี เพราะต้องใช้ทำธุรกรรมการเงิน สามารถตรวจสอบได้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้าน แต่ละหมู่รวมกันมา เงินสดที่เอามาให้ไม่ต่ำกว่า 500,000 จนเจอศพ ก็มีคนเอามาให้อีก คนใหญ่คนโตจึงให้ทำบัญชี เพราะเงินเข้ามาเยอะ กลัวจะมีปัญหาก็มีจริงๆ ส่วนปมกล่าวหาลุงพล จริงๆลุงพลนิสัยดี จิตอาสา ทำงานเพื่อสังคม แต่เราจะไปคลุกคลีด้วยไม่ได้ เพราะเราอยู่ตรงกลาง หากไปอยู่ฝั่งไหน กระแสสังคมจะโจมตี ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกอกได้ไปแจ้งความดำเนินคดีปมคลิปเสียงแล้ว ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม เพื่อเอาผิดกับคนที่เผยแพร่คลิป ลงสื่อสังคมออนไลน์ โดยตนยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับหญิงสาวปลายสายมาก่อน โดยหญิงสาวอ้างว่าได้เบอร์โทรศัพท์มาจากตำรวจ อยากรู้เรื่องคดีน้องชมพู่จึงโทรมาหา และโทรมาหลายครั้ง ขณะเดียวกันหลังคลิปเสียงถูกปล่อยในโลกออนไลน์ ตนไม่ได้กังวลใจ และไม่กลัว ว่าจะถูกลากไปเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าว ล่าสุดแม่ของน้องชมพู่เครียดหนักถึงคลิปที่มีการปล่อยออกมา ครอบครัวได้รับผลกระทบ ออกไปไหนก็ไม่ได้ มีแต่คนเข้ามาถาม จะซื้อกับข้าวยังต้องฝากคนอื่น ด้านลุงพลกับป้าแตน วันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ โดยลุงพลเชื่อว่าผู้ใหญ่บ้านพูดความจริง อยากให้ครอบครัวชมพู่ออกมาพูดความจริงบ้าง เพราะคนจะสงสัยแบบนี้ เรื่องที่ตำรวจจะมาสอบเพิ่มเติมก็ดีใจ ตำรวจทำงานอยู่ตลอด ส่วนหลักฐานที่บ้านลุงพลที่ตำรวจเอาไปเช่นเสื้อผ้ายังไม่เอามาคืน และมีเพจเอาไปลงว่าห่วงจะทำให้ลุงพลมีปัญหาทีหลัง ลุงพลขอว่าถ้าตรวจสอบเสร็จแล้วขอเอามาคืนด้วย ขณะที่ป้าแตนโพสต์ลงเฟซบุ๊ก กับพี่ไม่ได้ทำอะไรกับน้องพูด กับคนที่พูดขนาดนั้นน้องเงียบ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้เราได้คลานกันตามกันออกมา โดยป้าแตนเผยว่า เป็นห่วงเพราะในคลิปพูดแรง มันชัดเจนทุกอย่าง ฝั่งครอบครัว เราตั้งแต่พ่อแม่ยันน้องทุกคนเป็นเรื่องคดีความใหญ่ มันหนัก ก็เงียบเหรอ ความเป็นพี่น้องจริงใจกันอยู่แล้ว พี่ยังดีกับเขาอยู่นะ บางทีก็น้อยใจ คนที่คลานตามกันออกมา ย่อมมีความจริงใจมากกว่าคนที่ไม่ใช่ญาติ และก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งออกมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก มีข้อความดังต่อไปนี้ อย่าว่าผมนะครับ คิดว่าสาเหตุการเสียชีวิตของน้อง ไม่ได้มาจากความขัดแย้งในครอบครัว ความแค้นส่วนตัว หรือปมธุรกิจสีเทา ตามที่เราตั้งข้อสงสัยกันมาตลอด จากที่ผมติดตามคดีจากช่องข่าวและสื่อต่างๆ ผมคิดว่าจากประเด็นที่เราสงสัยกันมา มันมีบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกับเหตุการณ์ และรวมถึงพฤติกรรมบางอย่างที่เราเห็นจากบุคคลในกลุ่มผู้สูญเสียในช่วงวันแรก ผมจึงเอาพฤติกรรมและเหตุการณ์บางส่วนมาทำการวิเคราะห์ มีการวางแผนและมีผู้ร่วมขบวนการจัดฉาก สร้างเหตุการณ์อำพรางศพตลอดจนการทำลายหลักฐาน และหาแพะมารับผิดชอบ ความคิดว่าวันที่น้องหายช่วงเวลาไม่พอคิดและวางแผนแบบนี้ได้ มีการคิดวางแผนล่วงหน้าก่อนวันที่น้องหาย ช่วงเวลาการหายตัวไปของน้อง ตลอดจนคำพูดของพี่สาวที่บอกกับเจ้าหน้าที่ ช่วงที่น้องหายไป ก็ยังไม่มีความชัดเจน ทั้งที่เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องก่อนจะหายตัวไป รวมถึงพยานบางคนที่เห็นน้องก็ยังมีเวลาที่ขัดแย้งกัน ถ้าให้วิเคราะห์ต่างละ คือน้องอาจจะหายก่อนวันที่ 11 และจากที่เราเห็นจากข่าว แค่เพียงต้องการระบุตัวตนของน้องในวันนั้น จากแผนที่วางเพื่อปิดข้อมูลของคนที่ไม่ถูกสงสัยและถูกกล่าวถึง จากสื่อต่างๆ จากกลุ่มครอบครัวผู้สูญเสีย มีตำรวจท่านได้กล่าวถึงพฤติกรรมของผู้กระทำผิดไว้ คือเขาจะพยายามกันหรือผลักบางสิ่ง และอะไรบางอย่างที่จะสื่อถึงตัวเขา ถ้าให้เราสังเกตพฤติกรรมคนบางกลุ่ม จากช่วงที่น้องหายตัวไป จนถึงตอนนี้ จะเห็นว่าพวกเขาไม่ได้ร้อนรนกับข้อมูลที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ แต่มีบางอย่างที่พวกเขาแสดงอาการต่อต้านชัดเจน คือจากกลุ่มบุคคลที่ทำพิธีทางไสยศาสตร์ หรือพวกร่างทรง จะมีอาการว่าถูกคุกคาม และจะทำการต่อต้านทันทีที่เข้าไปใกล้ จากที่ผมวิเคราะห์มาคิดว่าเหตุการณ์วันแรกที่เด็กหายมีการตามหาและพบเป็นศพ สุดท้ายเป็นที่มาของการเปิดรับบริจาคเพื่อหาผลประโยชน์ จากเหตุการณ์อาจจะมีการวางแผนล่วงหน้าไว้ก่อนด้วย โดยอาศัยเหตุการณ์หรือกิจกรรมบางอย่างที่ระบุวันเวลาไว้แล้ว เพราะถ้าเรานำข้อมูลจากเฟซของผู้สูญเสีย บางช่วงที่ระบุเป็นข้อความว่ารู้สึกสงสารน้อง และกลัวมาตลอดว่าสักวันเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับน้อง จากที่ผมวิเคราะห์คิดว่าอาจมีกลุ่มบุคคล 2 กลุ่ม คือกลุ่มแสวงหาผลประโยชน์กับกลุ่มที่ทำกิจกรรมบางอย่างที่ระบุวันเวลาไว้ แล้วโดยทำข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกัน โดยมีเด็กเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้ จากแผนการที่ผู้กระทำผิดได้วางไว้ ถ้าไม่ถูกกระแสตีกลับ เหตุการณ์ในคดีนี้ แพะจะถูกจับและก็ปิดคดี และถ้าให้ผมคิดต่อซึ่งบุคคลที่ถูกจับเป็นแพะนั้น เมื่อเข้าสู่ขนานการของศาล และสุดท้ายศาลอาจตัดสิน ยกฟ้อง เนื่องจากพยานหลักฐานไม่ชัดเจน และได้รับการช่วยเหลือจากพยานที่มาจากผู้สูญเสีย ซึ่งเห็นได้จากการสัมภาษณ์จากฝั่งผู้สูญเสียในช่วงแรกๆ สุดท้ายเหตุการณ์นี้มาจบลงที่ผลการตรวจของแพทย์ จบตามแผน แต่แผนนี้ถูกทำลายด้วยกระแสสังคม เพราะคำพูดบางคำจากผู้สูญเสียครับ